ช่วงเชิญยิ้ม เชิญยิ้ม
คุณพี่ขาจะรับผ้าเบรกเบนดิกเกรดไหนดีคะ
ถ้าหน้าตาดีอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็คงต้องเป็นผ้าเบรกที่เกรดเยี่ยมที่สุดแล้วครับ
แหมมั่นใจเอาเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังคะ
ล้อเล่นมีไหมครับ
นี่มาซื้อของหรือมาหยอกเนี่ย
โทษทีนะครับพอดีผมเป็นสายเอ็นนะครับ
เอ็นอะไรคะ
เอ็นทอนคารูลับครับ
เอ๊ะทะลึ่งเปล่า
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า entertain ในคลับครับ
อ๋อแหมตกลงเอาแบบไหนล่ะ
พี่คิงสวัสดีพี่
แบงค์ไอ้แบงค์นี่มึงแล้วหลอนใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้
เอ้า
พี่คิงเชื่อเรื่องผีไหมพี่
เชื่อ
คืออย่างนี้
ยังไงวะ
เมื่อคืนอ่ะผมขับรถกลับบ้าน มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะล้มตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋อยู่ข้างทาง ผมก็ไม่รู้ทำไง ผมก็เลยลงไปช่วยเขา เขาเลยบอกผมว่าช่วยด้วยช่วยด้วย หลังจากนั้นอ่ะผมก็เลยอุ้มเขาอ่ะไปไว้ท้ายกระบะผม ผมก็เลยบึ่งไปโรงพยาบาลพอผมหันมาเท่านั้นแหละเขาหายไปไหนไม่รู้
กูอยู่นี่เนี่ย
เฮ้ย ผีผี
กูยังไม่ตายนี่เวลามึงเอากูขึ้นรถกระบะเนี่ยช่วยปิดฝาท้ายด้วยกูไหลตกลงเจ็บหมดแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวปั้นเหนียวเลย
เออ
โอ้ย
เอ้ยไม่คนดิ
คงง้อย
โอ้ยนี่พอแล้วพอเคลียร์แล้วเดี๋ยวไปเหนียวทั้งหมดเลยจะซื้อไม่ได้ของจะไปซื้อออกไปจะขาย
อ้าวเจ๊ก็ที่ผมมาเนี่ยผมมาซื้อผ้าเบรกนะเนี่ย
มาซื้อของเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เอ๊ะ
ถ้าเบรกเบนดิกของเรามั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกรับอะไรดีคะ
โอ้โหเจ๊นี่เป็นคนเอาลูกค้าเนาะ
โอ้พี่น้องเพื่อนฝูงหมดแล้วค่ะ
เอาอกเอาใจ
เอาถูกต้องกันเป็นแม่ค้า
ครับผม
เอาแบบไหนดี
งั้นเอาผ้าเบรกครับเกรดเยี่ยมเลยนะครับ
นี่ผ้าเบรกนี่ดีจริงนี่ท้องผ้าเบรกเลยเนี่ย
ครับผมได้ครับ ครับผมก็ไปดูผ้าเบรกกันดีกว่าครับ
เบรก